สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามโดยมีผมอาจารย์เคนโด้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเราก็ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้บอลสเต็ปเป็นอย่างไรบ้างครับก็เมื่อวานก็บอลสเต็ปไม่แตกนะครับไม่ผ่านคู่ระหว่าง อาร์ เอช ไอ เอฟ เค กับคอสก้านะครับคู่นี้อาจารย์ให้ต่อนะครับหน้าหนึ่งลูกลบห้าก็ผลเสมอไป สองสอง นะครับคู่นี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับต้องขออภัยด้วยส่วนคู่ที่สองก็สตวมการ์ดกับเรดบูลซาบัวครับคู่นี้อาจารย์ก็ให้ลองสตวมการ์ดหน้าหนึ่งลูกลบสิบนะครับคู่นี้ก็แพ้ไปเลยนะครับนำก่อนด้วยนะครับกลับไปแพ้สามต่อหนึ่งก็ไม่ผ่านนะครับขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าสกอร์สูงนะครับที่อาจารย์ให้ไว้คู่สตวมการ์ดกับเรดบูลอาจารย์บอกว่าให้เล่นต่อสูงไปนะครับคู่นี้สามลูกควบสามลูกครึ่ง อ่าลบห้านะครับก็จบ สามหนึ่ง สี่ ลูกครับกินเต็มนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยส่วนคู่สุดท้ายนะครับสตองดาร์ลีแอดกับลาซิ่งเก้งอาจารย์ให้ลองสตองดาร์นะครับหน้าปอลบห้านะครับก็ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในเวลานะครับก็คู่นี้ได้กินครึ่งหนึ่งครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยยังไงครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์ก็อย่าลืมนะครับไปที่เคนโดโคตี้เจ็ดแปดเก้าหรือใครอยากสนับสนุนอาจารย์ เข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านจะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับหรือว่าใครอยากติดตามที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้ครับหรือหน้าแฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับหรือทีเด็ดหลังโกนะครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลแล้วก็ ผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ทุกวันแล้วนะครับส่วนช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับอาจารย์ขอฝากไว้ด้วยครับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็จะให้บอลหนึ่งตัว ทุกทุกวันนะครับเน้นบอล วี ไอ พี หนึ่งตัวเลยครับก็เป็นช่องใหม่นะครับอีกช่องหนึ่งครับไปฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดเพื่อนๆติดตามกันไว้ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลสเต็ปสามตัวนะครับก็มีสามลีกครับลีกสวีเดนออสเวนเคนนะครับ หนึ่งคู่แล้วก็ลีกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับแล้วก็สวิตซูเปอร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับคู่แรกก็เป็นลีกสวีเดนนะครับมัลบี้พบกับมัลโม่ครับไปดูฟอร์มอ่าหกนัดของทั้งคู่นะครับที่ผ่านมา มีผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับก็เริ่มกันที่มัลบี้นะครับอ่าเสมอ ฮักเก้นโกเตเบิร์กนะครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอ เอ เค โซน่า สองสอง แพ้ฮามซักนะครับ สองต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้ซีริอุส สองหนึ่ง แพ้โนโคปิ้ง ศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้โกเตเบิร์กนะครับ สามต่อสอง ก็เป็นการเสมอสอง แพ้สี่เลยนะครับส่วนมัลโม่ครับหกฟอร์มหลังสุดเป็นยังไงบ้างก็แพ้นอโคปิ้งนะครับ สามต่อสอง ชนะ อ่าลิก้า หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ชนะซีริอุส สี่ต่อศูนย์ แล้วก็มาเสมอลิก้า เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง อ่าชนะเดอร์เกอร์ฟอร์ดครับ ห้าต่อศูนย์ และครั้งล่าสุดครับก็ชนะ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับ สองต่อหนึ่ง เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับ ไปดูหน่อยครับก็เป็นมัลโม่ชนะ หนึ่งศูนย์ มัลโม่ชนะ สี่หนึ่ง มัลโม่ชนะ สองศูนย์ มัลโม่ชนะ สี่สอง แล้วก็เสมอ สองสอง และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นอ่ามอนบี้นะครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นมัลโม่ชนะสี่มอลบี้ชนะได้หนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เป็นอย่างไรบ้างเริ่มกันที่มอลบี้นะครับเจ้าบ้านลงเตะมาแล้วสิบเอ็ดนัด ก็ชนะสอง เสมอสี่แพ้ห้านะครับได้เก้าเสียสิบสาม ก็มีสิบคะแนนรั้งอันดับสิบสามของตารางขณะนี้ครับส่วนมัลโม่ครับก็ลงแข่งมาแล้วสิบสองนัด ชนะแปด เสมอสองแพ้สองครับได้ยี่สิบเก้าเสีย สิบหก ก็มียี่สิบหกคะแนนครับตอนนี้ก็รั้งอันดับหนึ่งของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาเป็นอย่างไรเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคาออกกันอีกทีก่อนนะครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้มัลโม่นี่ครับเป็นต่ออ่าครึ่งควบลูกขาวนะครับครึ่งควบลูกบวกเก้าสิบเจ็ดครับก็อยู่รองก็ได้เต็มเสียเก้าสิบเจ็ดนะครับอยู่ต่อได้เก้าสิบเอ็ดเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลบสิบนะครับสองลูกครึ่งควบสามลบเก้าสิบหก อยู่ต่อก็อยู่ต่อสูงก็เสียน้ำเก้าสิบหกนะครับได้เก้าสิบหกเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำก็ได้เก้าสิบหกเสียเต็มเช่นเดียวกันครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับอาจารย์พาไปดูสักหน่อยครับนี่ครับราคาครึ่งแรกก็เป็นอ่ามัลโม่นะครับต่อปอปอขาวครับปอปอลบหนึ่งศูนย์ครับอยู่ต่อ มัลโม่นะครับครึ่งแรกก็ได้ เก้าสอง เสียเต็มนะครับอยู่รองมาบี้ครึ่งแรกก็ได้เต็มเสียเต็มครับราคาตรงนี้ครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกครับหนึ่งลูกบวกสิบ ก็อยู่ต่อสูงครึ่งแรกก็ได้เจ็ดเก้าเสียเต็มนะครับอยู่รองต่ำครึ่งแรก ได้เต็มเสียแปดเจ็ดครับ อันนี้ครับราคาครึ่งแรกก็คือขวามือนะครับอย่างที่อาจารย์เคยแจ้งไว้ก็คือเนี่ยมองทางขวานะครับก็ half time ครับอาจารย์เขียนไว้ให้ก็คือ half time ทางขวามือครับ อันนี้คือครึ่งแรกส่วนอันนี้ก็คือ full time นะครับ full time ก็เป็นครึ่งหลังครับอ่าเก้าสิบนาทีครับไม่ใช่ครึ่งหลังก็คือ อ่าฝั่งซ้ายมือคือเก้าสิบนาทีนะครับ full time ส่วนขวามือก็ half time ราคาครึ่งแรกนะครับ ราคาแบบนี้นะครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ขอเลือกฟันธงไปที่ อ่าให้ต่อมอโม่ไปดีกว่าครับวันนี้ เนื่องจากมองในภาพรวมๆนะครับมัลโม่ค่อนข้างดูดีกว่าเยอะครับก็เป็นทีมจากหัวตารางด้วยนะครับส่วนทีมอ่ามอนบี้นะครับเป็นทีมจากท้ายตารางผลงานดูค่อนข้างไม่ค่อยดีเลยนะครับส่วนมัลโม่ก็ฟอร์มดีมาอย่างต่อเนื่องส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาก็เป็นมัลโม่ที่ทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้อาจารย์คิดว่าไม่น่าพลาดครับหนึ่งเม็ดคิดว่าน่าจะมีแน่นะครับต่อไปแล้วรุ่นเม็ดสองเม็ดสามสบายกว่ากันเยอะนะครับสามแต้มไม่น่าพลาดเป็นของมัลโม่ครับจึงเลือกให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่สองวันนี้นะครับเป็นลีกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างอัลบอร์กพบกับมิดทิลแลนด์ครับส่วนฟอร์มของทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้างเราไปชมกันเลยครับฟอร์มหกนัดหลังสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับรวมถึงฤดูกาลนี้ก็ไปเริ่มกันที่อัลบอร์กกันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้าน มีแพ้โฮโบนะครับหนึ่งต่อศูนย์เสมอวีบอกสองต่อสองเสมอเฮลเบิร์กนะครับศูนย์ต่อศูนย์เสมอวีเจิลนะครับหนึ่งต่อหนึ่งชนะอาอุสหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับน่าจะเป็นบอล กระชับมิตรนะครับก็เสมอโคเปนเฮเกนนะครับสองประตูต่อสองครับก็ชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งครับส่วนทีมเยือนมิดทิลแลนด์นะครับก็มีอะไรบ้างชนะอาอุสนะครับสี่ต่อศูนย์ชนะมอโม่นะครับสองต่อหนึ่งแพ้อาเลสพอตนันนะครับสามต่อสองชนะโอโลมุสครับสองต่อหนึ่งแพ้โอเลนเซ่ หนึ่งต่อสองครับเสมอเซลติกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับก็ย้อนไปดูมีเป็น อ่ามิดทิลแลนด์นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ มิดทิลแลนด์ชนะ สามศูนย์ มิดทิลแลนด์ชนะ สองศูนย์ แล้วก็เป็นอัลบอร์กชนะ สองหนึ่ง เสมอ ศูนย์ศูนย์ และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นมิดทิลแลนด์ชนะได้สองประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นมิดทิลแลนด์ชนะได้ถึงสี่ครั้งอัลบอร์กชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับนัดนี้เป็นนัดที่สองนะครับนัดที่แล้วเป็นอย่างไรบ้างก็อัลบอร์กครับลงเตะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็คืออ่าเสมอหนึ่งแล้วก็ได้สองเสียสองนะครับมีหนึ่งคะแนนครับ ส่วนทีมมิดทิลแลนด์ครับลงเตะมาหนึ่งครั้งนะครับก็ อ่าเป็นการแพ้หนึ่ง ได้หนึ่งเสียสองนะครับตอนนี้ยังไม่มีคะแนนนะครับก็รั้งอันดับสิบส่วนอัลบอร์กก็รั้งอันดับสี่นะครับ ส่วนราคาเป็นอย่างไรเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคาออกกันอีกทีนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ ราคาลบสิบสองข้างนะครับนี่ครับลบสิบสองข้างหรือราคายี่สิบตังค์ที่เขาเรียกกันก็คือใครต่อรองนี่ครับ ราคาใครต่อรองหรือว่าราคาลบสิบสองข้างถ้าอยู่อัลบอร์กนะครับก็ได้เก้าแปดเสียเต็มครับอยู่รองมิดทิลแลนด์ก็ได้เก้าหกเสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลบห้าครับสองลูกครึ่งควบสามลบแปดเก้า อยู่ต่อสูงก็ได้เต็มเสียเก้าเจ็ดครับอยู่รองต่ำได้แปดเก้าเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับราคาครึ่งแรกก็เปิดมาที่เสมอมิดทิลแลนด์นะครับ ก็อยู่มิดทิลแลนด์ก็ได้แปดหกเสียเต็มครับอยู่รองอัลบอร์กได้เต็มเสียเก้าสี่ครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกครับเปิดมาที่หนึ่งลูก บวกสิบนะครับก็อยู่ต่อสูงได้เจ็ดแปดเสียเต็มครับ อยู่รองต่ำได้แปดหก ได้เต็มเสียแปดหกนะครับขออภัยด้วยก็ราคาแบบนี้นะครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็เลือกหอเลือกฟันธงไปที่ ให้อยู่มิดทิลแลนด์ทีมเยือนไปดีกว่าครับคู่นี้ดูจากสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับเป็นมิดทิลแลนด์ที่ขี่ได้ตลอดนะครับวัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้กับอาตามชื่อชั้นนะครับมิดทิลแลนด์น่าจะดูดีกว่าอาเอาอาเอาบอกนิดๆนะครับก็อาจารย์เลือกว่าราคาใครต่อรองแบบนี้หน้าน้ำเฉยๆดูแล้วไม่น่าแพ้ครับมิดทิลแลนด์วันนี้เลือกให้อยู่มิดทิลแลนด์ไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่สามวันนี้นะครับเป็นลีกสวิตซูเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างลูเซิร์นพบกับยังบอยเบิร์นเนี่ยครับก็ ฟอร์มของทั้งคู่เป็นอย่างไรเราไปดูกันก่อนเลยนะครับเริ่มกันที่ลูเซิร์นนะครับก็มีอะไรบ้างอ่าชนะเซนกาเล่นนะครับสามต่อหนึ่งแพ้เคลียนนะครับสี่ต่อสองชนะ วิตเตอร์ทูนะครับสามต่อหนึ่งเสมอดินาโมเคียฟ สามสาม ก็ชนะกาชอปเปอร์นะครับสองต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายก็ล่าสุดนะครับก็ชนะวิวสองต่อศูนย์ครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนยังบอยเบิร์นก็ หกฟอร์มหลังสุดชนะลัวซานนีสปอร์ตนะครับสี่ต่อสองชนะเคียนสองต่อหนึ่งชนะเนตาเดลนะครับ อ่าสี่ต่อหนึ่งแพ้อ่า เอส ซี อาร์ อันชัดนะครับศูนย์ต่อหนึ่ง เสมอสตาร์บุกสองต่อสอง และครั้งล่าสุดครับก็เสมอสโลวานบาติตลาวานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเป็นการชนะสาม เสมอสอง แพ้หนึ่งนะครับส่วนลูเซิร์นก็เป็นการชนะสี่ เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนสถิติเป็นอย่างไรกันบ้างที่เคยเจอกันมาก็เป็นยังบอยครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ ยังบอยชนะ สองหนึ่ง ยังบอย อ่าชนะ สองหนึ่ง ยังบอยชนะ สามสอง แล้วก็เสมอกัน สองสอง และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นยังยังบอยชนะลูเซิร์นได้ ห้า ประตูต่อสองนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่เป็นอย่างไรก็นัดนี้เป็นนัดแรกนะครับนัดเปิดสนามของทั้งคู่ราคาเป็นอย่างไรและจะเลือกเชียร์ทีมไหน เดี๋ยวไปดูที่ราคาออกกันอีกทีก่อนนะครับท่าน เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ยังบอยนะครับเป็นต่อครึ่งลูกครับ ครึ่งขาวนะครับครึ่ง อ่าบวกเก้าสิบเจ็ดนะครับก็อยู่รองได้เต็มเสียเก้าสิบเจ็ดนะครับส่วนอยู่ต่อยังบอยนะครับก็ครึ่งลูกได้เก้าสิบเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามบวกสิบนะครับ สักครู่ครับ สองลูกครึ่งควบสามบวกสิบครับ อยู่ ต่ำครับได้เต็มเสียเก้า เก้าสิบนะครับส่วนอยู่สูงก็ได้แปดสิบเอ็ดเสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ ให้ยังบอยนะครับเป็นต่อปอปอลบห้าครับก็อยู่รองก็ได้แปดแปดเสียเต็มนะครับอยู่ต่อยังบอยของครึ่งแรกก็ได้เต็มเสียเก้าสิบเจ็ดครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับลบห้า อยู่ต่อสูงก็ได้เต็มเสียแปดเก้าครับอยู่รองต่ำ ได้แปดสิบเสียเต็มนะครับคู่นี้ก็อันนี้ก็คือ half time นะครับ half time ครึ่งแรกครับอันนี้ full time ครับ full time ก็คือเก้าสิบนาทีนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อยังบอยเบิร์นไปดีกว่าครับคู่นี้จากสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับเป็นยังบอยทำได้ดีกว่าเยอะทุกอย่างนะครับส่วนวันนี้เป็นนัดแรกด้วยนะครับอาจารย์ยังมองว่าน่าจะประประประเดิมสนามด้วยการเก็บสามแต้มแน่นอนครับผลงาน ของทั้งคู่นะก็พอๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเกรดบอลชั้นบอลนะครับยังบอยก็ยังดูดีกว่าลูเซินเยอะนะครับคู่นี้อาจารย์จึงเลือกฟันธงไปที่ให้ต่อยังบอยเบิร์นไปครับคู่นี้ สรุปผลสเต็ปบอลสามวันนี้นะครับที่อาจารย์ให้ก็คือ ให้ต่อมัลโม่ให้ต่อมิดทิลแลนด์และให้ต่อยังบอยเบิร์นไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ ส่วนใครจะแยกบอลเดี่ยวตัวเดียวนะครับ อาจารย์ขอเลือดฟันธงเน้นๆไปที่อ่ามัลโม่นะครับ ให้แยกตัวเดียวก็เป็นทีเด็ดได้ครับวันนี้ส่วนสูงต่ำใครอยากเล่นนะครับ ก็อาจารย์เลือกไปที่คู่อัลบอร์กกับมิดทิลแลนด์นะครับ อาจารย์เลือกให้ลองต่ำนะครับ ลองต่ำคู่มิดทิลแลนด์ดีกว่าครับสองลูกครึ่งควบสามลบสิบเนี่ยครับ อาจารย์มองว่าคู่นี้ดูแล้วไม่น่ายิงกันขาดนะครับ เต็มที่ก็เบียดชนะกันหรือไม่ก็อาจจะเสมอกันในเวลา ศูนย์ศูนย์หรือ หนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ ส่วนถ้าแยกบอลตัวเดียวนะครับ ก็เป็นมัลโม่ครึ่งควบลูกขาวครับ ต่อไปได้ครับ เป็นทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่าขอแบบสุภาพสุภาพครับให้ว่ากันครับ ยินดีครับทุกท่าน ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกขออาจารย์นะครับ ก็แอดไลน์ไปที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ครับ มีแอด ส่วนใครที่จะ สนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอด copa เจ็ดแปดเก้า นะครับ ของอาจารย์ก็ วี ไอ พี ก็คือ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ท่านไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านครับ เฮงเฮงรวยรวยๆ วันนี้สวัสดีครับ